สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ผมติดตามโครงการ Forestias มาสองปีแล้วครับ ล่าสุดผมผ่านไปก็เห็นการก่อสร้างเนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักมาก ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่จุดที่ผมคิดว่าเข้ามาตรวจสอบดูความคืบหน้าล่าสุด เพราะว่าเป็นที่สนใจของผมเพราะโครงการนี้ยึดถือเรื่องมาตรฐานระดับโลก มีทั้งการออกแบบ มีทั้งผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษา และการวางแนวทางทั้งหมด ป่าต้องไปป่าจริงป่าธรรมชาติ คนต้องอยู่กับป่าได้ ที่สำคัญก็คือท้ายที่สุดมันต้องนำมาซึ่งความสุข ดังนั้นผมกลับมาวันนี้เพื่อจะมาอัปเดตว่าความคืบหน้านั้นไปถึงไหนอย่างไร แล้วคนที่จะตอบได้ดีที่สุดก็ต้องเป็น Project Director ครับ คนที่ควบคุมโครงการนี้ครับ คุณเดียครับ คุณเดียคุณกิติพันธ์อุยามพันธ์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเดีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมมานี่ว่าวันนี้ต้นไม้เขียวขึ้นเยอะเลยนะครับ
ครับ ครับผม
สองปีที่ผ่านมาความคืบหน้าเรื่องป่าก่อนเป็นยังไง
คือป่าเนี่ยต้องบอกว่าเกินความคาดหมาย
อืม
เพราะว่าจากที่เราได้เคยคุยกันครับ เรื่องทฤษฎีในการปลูกป่าทั้งหลายเนี่ย
ใช่ผมไปเดินดูมาแล้วนะ
ใช่
แล้วก็เห็นจริงเลย
ครับ
ว่าทฤษฎีการปลูกป่าแบบที่ให้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ แต่มีหลักการว่าต้นไม้หลายพันต้องเป็นต้นไม้ของพื้นถิ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ต้องให้อยู่กับธรรมชาติได้มากที่สุด ตอนนี้ตอนที่ตั้งไอเดียผมคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมแล้วมันจะเกิดไหมพอผ่านมาสองปีนี่พิสูจน์แล้วยังว่ามันไอเดียนี้มันใช้ได้
คือวันนี้เรามั่นใจเลยครับว่าว่ามัน
อืม
เป็นไปได้จริงๆ แล้วก็เราเราดูจากว่าเราเรามีการจดบันทึกไว้อะครับว่า
อืม อืม
โซนไหนเริ่มปลูกเมื่อไหร่ โซนไหนปลูกเมื่อไหร่
อืม อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในในทางทฤษฎีเนี่ยบอกว่าหนึ่งปีต้นไม้เนี่ยคือหน้าฝนชนหน้าฝนเนี่ยต้นไม้จะสูงขึ้นประมาณสองเมตร
อืม ครับ
แต่ว่าของเราเองเนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกไปประมาณสองปีกว่าๆเนี่ยถึงตอนนี้ขึ้นไปประมาณ
อืม
หกเจ็ด เมตรก็มี
ฮะ
ซึ่งซึ่งถ้าเดี๋ยวเรามีโอกาสเดินเนี่ยบางโซนมันกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไปแล้วครับ
อ๋อ
นั้นถ้าเราเดินผ่านจะรู้สึกเลยว่าความร่มรื่น
อืม
อุณหภูมิที่แตกต่างกัน
อืม
เมื่อต้นไม้เนี่ยยิ่งยิ่งตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เพิ่งปลายปลายหน้าฝนเนี่ยต้นไม้กำลังสดชื่นมากๆเลยแล้วก็มีการเติบโตกันขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆครับ
ใช่ ออกเขียวเลยนะ ทำไมมันสูงเกินกว่าที่หลักการหรือทฤษฎีที่มีมา มันควรจะขึ้นได้เมตรสองเมตรนี่มันขึ้นมาหกเจ็ดเมตร
คือ คือทฤษฎีอันนี้ผมคิดเอาเองนะครับก็แต่จริงๆก็ก็ได้ได้ปรึกษาผู้รู้บ้างก็ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะโตอันนั้นอาจจะเป็นการปล่อยโตตามธรรมชาติ
ครับ อืม ครับ
แต่เราเนื่องจากว่าเป็นป่าที่เราดูแลด้วยเรามีทั้งการดูแลเรื่องน้ำ
อ๋อ อ่า
ดูแลเรื่องปุ๋ย
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้รับ
ฮะ อืม
ประโยชน์มากกว่าปกติมันก็เลยทำให้มันเติบโตค่อนข้างเร็วครับ
ครับ แล้วปีนี้เราได้ฝนเยอะแบบมากกว่าปกติด้วยไหมช่วยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ช่วยครับช่วยต้องบอกว่าต้นไม้เนี่ยสดชื่นมากๆเลยถ้าเราเข้ามาเราเราเข้ามาช่วงหน้าฝนนี่จะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างมากๆเลยครับ
อ๋อ อื ม อ๋อ ใช่เลยครับอืมพอมันดีเกินคาดอย่างนี้
ครับ
ตอนนี้เราทำยังไงให้มาจบเป็นไปตามที่เราวางเอาไว้ดีกว่าเดิมอีก
คือตอนนี้มันจะเข้าสู่ stage สองก็คือว่าพอต้นไม้มันเริ่มโตเนี่ยเราจะเห็น
อืม
shape ของฟอร์มของอ่า
อืม
การจะเป็นป่าครับ
อืม
มันก็จะเลยจะเริ่มของ phase สองว่าตรงไหนที่เห็นแล้วว่าอาจจะมีช่องโหว่ต้นไม้อาจจะไม่เต็มก็มีการมาปลูกเสริม
อืม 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 อืม
บางโซนเนี่ยขึ้นไปสูงจนขนาดต้นไม้ข้างล่างเนี่ยตายหมดแล้ว
เอออืม
เพราะไม่ได้ไม่ได้แสงแดดก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นว่าเอาต้นไม้ที่ต้องการแสงแดดน้อยมาเติม
อ๋อ อื
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการตกแต่งป่าให้มันมีความสวยงามและสมบูรณ์มากขึ้นครับ
ม ถูกต้องเลยครับอืมใช้ผ่านมาสองปีแน่นอนเจอโควิดด้วย
ครับ
แล้วก็เจอกับฝนที่ตกหนักพอสมควรเป็นอุปสรรคไหมครับต่อตารางงานที่วางเอาไว้
เอ่อแผนของการก่อสร้างเนี่ยจริงๆแล้วเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณสุชัยพูดเลยครับถูกต้องเลยเพราะว่าฝนมันมาเร็ว
อืม อืม ใช่
แล้วก็นานกว่าปกติ
ใช่
ฉะนั้นมีผลในระดับหนึ่งฉะนั้นเนี่ยทีมต่างๆเนี่ยก็เลยจะต้องมีการประชุมกันบ่อยมากๆเลยในการที่จะหาวิธีว่าทำไงจะ
อืม
catch up สิ่งที่มันเกิดจากการ
ต้อง
delay ได้
ถูกต้องอืมซึ่งก็ทำได้
ครับ ทำได้อยู่ครับใช่ครับ
ถึงวันนี้อืม ฉะนั้นทุกคนที่จองไว้เนี่ยเดิมทีว่าจะย้ายเข้าได้เดือนไหนปีไหนเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
ตอนนี้ยังตามเป้าอยู่นะครับก็คือประมาณปลายปีหน้าก็ปี
อ๋อ
สองพันยี่สิบสาม จนถึงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นช่วงที่เราเชื่อว่าน่าจะพร้อมสำหรับการย้ายเข้าของลูกบ้านครับ
เก่งมากเลยนะเพราะตอนเกิดโควิดเนี่ยผมนึกว่ายังไงยังไงต้องเลื่อนไปมากกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยนะครับแล้วทำยังไงเราตามไล่เร่งเพื่อให้ได้ตามแผนงานเดิม
คือคือปัญหาสำคัญเนี่ยครับก็คือว่าหนึ่งคือเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเราจะต้องหาวิธีที่ใช้เครื่องจักรมาช่วยทดแทนอย่างบางทีต้องต้องบอกว่าพอพอเราเกิดการขาดแคลนแรงงานเนี่ยแรงงานที่มี
อืม ใช่ ใช่
skill ต่างๆเนี่ยกลับบ้านไปในช่วงโควิด
อืม ใช่
บางท่านก็ไม่กลับมาแล้ว
ไม่กลับมาเลย
กลับไปปลูกปลูกปลูกข้าวปลูกทำสวนทำไร่อะไรก็ไม่กลับมาแล้ว
ถูกต้อง ทั้งที่เป็นคนงานไทยแล้วก็คนงานต่างชาติด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เราก็เลยกลายเป็นว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยต้องเอาการทำจากโรงงานการใช้เครื่องจักรมาช่วยเพื่อให้ร่นเวลากลับคืนมาในเรื่องของการทดแทนแรงงานแต่เดียวกันแผนในการหาแรงงานที่จะมาช่วยเสริมเนี่ยก็ต้องทำล่วงหน้าไว้เลย
ครับ ครับ อืม ถูกต้อง
แล้วก็ต้องเตรียมให้หมดครับแต่ว่าต้องต้องเรียนว่าก็ก็อยู่ในช่วงที่
อืม
challenge มากๆนะครับในการที่เราจะต้องพยายามทำให้เป้าหมายนั้นนะประสบความสำเร็จให้ได้ครับ
ครับ อืมตอนนี้มั่นใจว่าจะแก้ปัญหานี้
ตอนนี้ยังอยู่ในแผนอยู่ครับ
โอ้เหรอครับอะไรจะทำให้มันไม่อยู่ในแผนมันอุปสรรคอะไรที่คาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้าไหมอากาศแรงงาน
ครับ ครับผม หวังว่าจะไม่เกิด outbreak อะไรบางอย่างอีกรอบหนึ่งนะครับ
ทุกคนก็หวังอย่างนั้นนะทุกวงการก็หวังอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ครับ ครับ แล้วก็ก็สำหรับเราเราก็คิดว่าในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ย plan A plan B emergency plan ต่างๆเนี่ยมันได้ถูก
อื มอืมอืมอืม
practice ด้วยซ้ำไปนะครับไม่ได้แค่เตรียมการในการที่จะทำไว้ฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่า
อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดจะมีการขยับอะไรบ้างก็เพราะเพื่อความเหมาะสมของการเข้าอยู่
ครับ อื
อันนั้นอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า
ม อืม
ถ้าเรามองว่าการที่ผู้อยู่อาศัยเข้ามาแล้ว
อืม
ไม่ทำให้เกิดความสุขและสุขภาพที่ดีจริงๆ
อืม
เราคิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะให้ย้ายเข้ามาฉะนั้นเราต้องเราต้องเราต้องพร้อมจริงๆก่อนครับ
เราต้องพร้อมจริงๆอืมซึ่งข้อนี้ตั้งแต่ต้นเลยผมจำได้ว่าประโยคนี้สำคัญว่า
ใช่ครับ
เวลาคนย้ายเข้ามาจะต้องพร้อม
ครับ
จะไม่ใช่ว่ามาซ้อมดูจะว่าตรงนี้ยัง
ใช่
ไม่สมบูรณ์ตรงนี้ยังเป็นปัญหานี่จะไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ความจริงที่ฝนตกหนักเนี่ยก็ดีอย่างนะเป็นการทดสอบระบบน้ำเราเป็นยังไงจะเจอปัญหา
จริงๆเลยครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยเดิมมีแผนในเรื่องของการกันน้ำท่วมซึ่งเราเชื่อว่าเราวางแผนไว้ดี
เออ ใช่
ดีมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วฝนคราวนี้เนี่ยคราวนี้มันไม่ใช่แค่ฝน สิบปีละ
ไม่ใช่
บางทีมันเป็นฝนแปดสิบปี
ใช่ใช่
บางทีคนบอกว่าอาจจะมีฝนร้อยปีอะไรอย่างนี้ครับซึ่งซึ่งมันเลยทำให้เราได้มาทดลองจริงๆว่าไอ้ระบบการป้องกันน้ำของเราเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ คุณเดียเนี่ยพอตอนช่วงฝนตกหนักๆเนี่ยกลางคืนนอนตื่นก็คงคิด เอ่อ คิดหนักพอๆกับผู้ว่ากทมเหมือนกันว่าน้ำน้ำท่วมเนี่ยแก้ไงแต่ว่านี่โครงการนี้ได้เตรียมแผนเอาไว้พอสมควร
จริงๆระบบเราต้องบอกว่าเราเนี่ยแทบจะเหมือนกรมอุตุกับ กรมชลประทานนะครับ
เออใช่
คือคือคือต้องต้องบอกว่าเนื่องจากเรามีที่เก็บน้ำฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าน้ำนั้นเนี่ยจะต้องพร่องน้ำไว้เตรียมรับน้ำแค่ไหน
อืม ครับ ใช่
ในขณะเดียวกันถ้าพร่องมากเกินไปหมดหน้าฝนเหมือนเขื่อนเลยครับ
อืม ถูก
ผมก็จะมีน้ำน้อยเกินไป
ถูกต้อง
ฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องมอนิเตอร์ในระดับหนึ่งเลยว่า
ต้อง บริหารนะ
บริหารจัดการครับ
และแล้วมันดีตรงที่ว่าโครงการเนี่ยยังไม่เปิดตอนนี้มันเท่ากับทดสอบระบบเราใช่ไหมแล้วเราได้บทเรียนอะไรบ้าง
ใช่ ครับ เราเราเจอหลายจุดครับว่าเราเจอว่าบางทีเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถเชื่อ ไว้วางใจกับระบบ mechanic ได้อย่างเดียว
อืม
กลายเป็นว่ามันต้องเป็นการ balance กันระหว่างคนและระบบเพราะระบบเองเนี่ยพอถึงแม้เราจะตั้งไว้ว่าเมื่อปริมาณน้ำถึงเท่านี้จะ
ครับ
trigger ให้ปั๊มเดินหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดได้
คน ใช่
คนเองก็ไปฝากความหวังไว้ที่คนอย่างเดียวไม่ได้
มาใช่
ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราต้องมีทั้งสองระบบร่วมกันว่า
ฉะนั้น ผสมผสาน
มีทั้งคนคอยตรวจสอบความถูกต้องของระบบที่ถูกวางไว้
อืม อืม
อันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเราโชคดีที่เจอปัญหานี้
ใช่
แล้วเราก็เลยได้เปลี่ยนแปลงระบบการบริหารจัดการทำให้
อืม
ค่อนข้างต้องบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ ครึ่งหนึ่งของหน้าฝนมาเนี่ย
ครับ
ความเครียดค่อนข้างน้อยลงเพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าต้องเตรียมอะไร
อืม
วันดีคืนดีอยู่ดีเนี่ยสายไฟไหม้ขึ้นมา
อืม อ่าใช่
ทั้งๆที่ไม่เคยควรจะเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยเราก็เลยต้องมีเรื่องของหลายๆอย่างว่าจะต้องเตรียมแล้วคราวนี้
ใช่ อืม อืม
ระบบไหนที่เป็นระบบสำคัญซื้อ spare เก็บไว้เลย
อืม ใช่
ระบบไหนที่จะต้องมีช่าง standby ตลอดเวลา
ครับ
เผื่อไว้สองทีมเลยอะไรแบบนี้ครับ
นี่ต้องขอบคุณธรรมชาติ
ต้องต้องขอบคุณ
คือเป็น stress test เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
stress test หมายถึงว่าให้เราทดสอบจริงๆว่าถ้าเราโดนท้าทายหนักๆที่สุดเนี่ย
ครับ
เรารับได้แค่ไหน
ใช่ครับ
ครั้งนี้เราผมถือว่า โชคดีสำหรับโครงการ Forestias ที่ธรรมชาติบอกว่าลองดูซิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าถ้าเธอเตรียมระบบไว้อย่างนี้แล้วฉันลงมาหนักที่สุดเนี่ยเธอไหวไหม
ครับ
ต่อไปนี้ถ้ามันเบากว่านี้เธอสบายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนช่วงหนักที่สุดคือช่วงไหน
ว่าประมาณช่วงเดือนที่แล้ว
อ่ากลางกลางเดือนที่แล้ว
ประมาณเดือนที่แล้วที่เราฟังข่าวจากกรมอุตุบอกว่าโอ้เดี๋ยวพายุลูกนี้จะเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมีข่าวจริงข่าวปลอมด้วยนะครับหลายๆอย่างแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเราเราเรามีการเช็คเรดาร์ฝน
อืม ครับ ถูกต้อง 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 อ๋อ
เรามีเรื่องของการตรวจปริมาณน้ำฝนอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องบอกว่าได้ประสบการณ์เยอะมากๆเราตั้ง
ครับ
war room ขึ้นมาเลยเอาทุกทีมที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันบริหารจัดการและมีการรายงานเรื่องระดับน้ำตลอดเวลา
อ่า
ซึ่งซึ่งก็ที่ผ่านมากลายเป็นว่าเราเราเรียนรู้หลายอย่างมากๆครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เรากลัวคือเราเราพร่องน้ำเผื่อพายุมากเกินไปเนี่ย
อืม ถูกต้อง
เดี๋ยวน้ำในบ่อผมมันจะน้อยลง
ถูกต้อง
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยเราจะภายในสองสามเดือนข้างหน้าเราพอจะตอบได้ไหมว่าเรื่องพร่องน้ำน้ำเกินกับน้ำไม่พอเนี่ยเรา balance กันตรงไหนได้
คือเราโชคดีที่เราไม่เหมือนกรมชลประทานตรงที่ว่าถ้าน้ำไม่พอในเขื่อนเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงละก็จะเกิดปัญหากับ
ใช่ ครับ
เกิดการแล้ปัญหาภัยแล้งแน่ๆ
ครับ
แต่ของเราเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยมัน feed ด้วยน้ำประปาได้หมด
อืม
ฉะนั้นหมายความว่าต่อให้ไม่มีน้ำจริงๆผมก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าผมก็ใช้น้ำประปาได้
ใช่
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมันก็คือเป็นเรื่องของการเรียนรู้ว่า
อืม
อย่างอย่างตอนนี้เราเราเลิกพร่องน้ำละ
อืม
ฝนที่ตกมาทั้งหมดเนี่ยเราคำนวณแล้วว่ามันมันเพียงพอที่เราจะสามารถ manage ให้อยู่กับของเราได้
โอเคโอเคอ๋อครับฉะนั้นก็เบาใจไประดับหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังต้องจับตาดูตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าไอ้บทเรียนที่ได้ครั้งนี้มันก็มาวางระบบใหม่มาแก้ไขระบบใหม่
ใช่ ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องคนกับเรื่องระบบนี่ตอนนี้ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ระบบกี่เปอร์เซ็นต์คนกี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบป่ะ
ต้องห้าสิบห้าสิบเลยครับ
เออ
ใช่หรือจริงๆต้องพูดว่าร้อยกับร้อย
เอาร้อยกับร้อย
คือระบบมันต้องร้อยแล้วก็คนก็ต้องร้อย
อืม อืม
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเราเผื่อไว้ด้วยซ้ำไปว่าคนเนี่ยเราต้องร้อยยี่สิบ
ครับ
เพราะว่าบางทีมันเกิดเหตุบางอย่างคือต้องต้องถ้าเล่าเล่ารายละเอียดคือว่าบางทีช่างไปดูแลที่จุดหนึ่งตัวเขาเปียกไปหมดละเวลาฝนตกหนักมากๆแล้วพอเขาจะไปที่จุด
อืม อ่า ครับ อ๋อ อืม
control เนี่ยกลายเป็นว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องความปลอดภัย
ครับ อ่าถูกต้อง
อ่าฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำตั้งหลายอย่างครับอันนี้แค่หนึ่งเคสนะครับ
ถูกต้อง
ระบบต่อไปนี้เนี่ยจะต้อง remote control ได้โดยที่คนไม่ต้องเข้าไปที่ตรงนั้น
อืม ถูกต้อง
แล้วช่างเองต้องมี standby
อืม
อะไรแบบนี้ครับมันเป็นเรื่องที่การต้องทำงานร่วมกันของระบบและคน
แล้วถ้าเราเก็บข้อมูล
ครับ
ช่วงเนี้ยซึ่งมีประโยชน์มากเนี่ยนะมันก็เราก็ใช้
ครับ
เอ ไอ ช่วยได้
ใช่ใช่ครับ
อืมไอ้ Data Analysis เอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็ช่วยเรา
ครับ
มอนิเตอร์ป้องกันแล้วก็เกิดปัญหามันก็ช่วยทำให้เราระบบมันเดินได้
ใช่ครับ ครับ
อืม
จุดสำคัญคือทั้งระบบและคนแล้วคนเองเนี่ยต้องมีการถ่ายทอดความรู้หรือบทเรียน่ให้ซึ่งกันและกันเพราะว่าต้องบอกว่าบางท่านอาจจะไม่อยู่ในอนาคตนะครับแต่ว่าบทเรียนทุกอย่างต้องถูกบันทึกแล้วก็
ใช ใช่ อืม ถูกต้องเลย
ส่งมอบว่าเอ้ยเวลาเกิดแบบนี้เราทำยังไงเวลาเกิดแบบนี้เป็นยังไงครับ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ประสบการณ์เหล่านี้จะเป็นประโยชน์มากไม่ใช่เฉพาะสำหรับโครงการนี้นะผมว่าสำหรับการบริหารเออของอนาคตด้วยและการบริหาร
ครับ โครงการในอนาคตด้วยครับ
ในภาวะเช่นนี้ด้วยนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถ้าคนข้างนอกอยากจะได้ผมว่ามันก็จะช่วย
ครับ ครับ ครับ
ทำให้เราไปบริหารด้านอื่นๆได้ด้วยนะครับเอาละเรื่องป่า
ครับ ครับ
ดีกว่าที่คาดเรื่องน้ำนี่เราได้บทเรียนที่เราทำให้เราสามารถบริหารได้
ครับ ครับ
นอกนั้นมีอะไรที่คุณเดียกำลังจัดให้เข้าระบบอยู่
ตอนนี้จะเป็นเรื่องของความเป็น Smart City
อ่า
นะครับระบบ ไอ โอ ที ต่างๆต้องต้องบอกว่าวันนี้ยิ่งจากวันแรกที่เรามองถึงระบบ
ครับ
ไอ โอ ที ที่เราจะทำกับวันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้ว
อืมอืม อืมอืม
มันมี Advanced Technology เยอะแยะไปหมดเลยซึ่งต้องบอกว่าเราเองเนี่ยอยู่ในช่วงของการที่จะเตรียมการให้ระบบ ไอ โอ ที ที่อัปเดตที่สุด
อืม
ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย
อืม
ถูกมาใช้กับเมืองเรา
อืม
อย่างหนึ่งก็คือว่าเราเรามีเรื่องของการที่จะเอาระบบ เอ ไอ มาช่วยตรวจสอบ
อืม
การใช้ไฟ
อ่า
การใช้น้ำ
อืม
ของลูกบ้านทุกคน
ครับอืม
ซึ่งซึ่งต้องเรียนว่ามันฟังดูไม่ค่อยยากแต่พอทำจริงเนี่ยมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
เพราะว่าต้องเรียนว่ามันเป็นการ coordinate กับทั้งหน่วยภาคของการประปา
ใช่
การไฟฟ้าอะไรหลายๆอย่างซึ่งซึ่งพอนั้นเราก็เลยคิดว่างั้นเนี่ยเราอยากจะมีตัว
ใช่
Smart Meter ที่ควบคุมโดยแอปพลิเคชันของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจะเป็นเรื่องของการที่ว่าเราอยากจะว่าเราเป็นคนที่สามารถช่วยมอนิเตอร์ว่าบางทีลูกบ้านอาจจะลืมเปิดไฟทิ้งไว้หรือเกิดไฟรั่วโดยที่ไม่รู้ตัว
อืมอืม ใช่ ครับ
หรือบางปีท่านไม่ได้อยู่เลยแต่ทำไมมันมีค่าไฟอย่างเงี้ย
ครับอืม
เป็นแบบเดียวกับเรื่องประปาเหมือนกันเราอยากให้เราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเตือนให้ว่าเอ๊ะวันนี้คุณลืมไหมหรือมีปัญหาอะไรไหม
อืมอืม อืม ครับ
แล้วยังสามารถช่วยในการตรวจสอบได้ว่าเอ๊ะบ้านนี้มีคนอยู่นะแต่ทำไมไม่มีการใช้ไฟ
เออ
อ่ามันมีอะไรเกิดขึ้นคือต้องบอกว่า เอ ไอ วันนี้มีความฉลาดค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
สามารถที่จะช่วยมอนิเตอร์เหตุการณ์อะไรที่มันไม่ปกติได้และอย่างน้อยเนี่ยเราในส่วนในฐานะที่เราเป็นคนดูแลเมืองส่วนกลางเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยในการคอยเตือน
อืม ครับ อืม
หรือว่าช่วยในการช่วยเหลือ
อืม
ลูกบ้านของเราได้ครับ
ครับครับถ้าอย่างนั้นผมเชื่อว่าทั้งการประปาแล้วก็ไฟฟ้าน่าจะเห็นประโยชน์การที่จะร่วมมือเพราะว่าเขาก็จะได้ข้อมูล
ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะทำให้บริการเขาเนี่ยดีขึ้น
ครับ
อืม
ก็ก็คุยกันแล้วก็
อืม
ก็มีเรื่องของคุณภาพของกล้อง
อ่า
ที่เป็นเรื่องของ security ต้องบอกว่าความเป็น
อืม
smart security ปัจจุบันเนี่ยมัน advanced มากๆเลย
อืม ใช่
แล้วมันก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเราจะทำยังไงให้ประสิทธิภาพของระบบที่เราใช้เนี่ย
อืม
มันใช้ได้จริง
อืม
การที่จะเจอสามารถ detect คนที่เป็นคนที่คนแปลกหน้าหรือผู้ผู้ผู้ที่มีความน่าสงสัยอย่างเงี้ยถึงวันนี้
อืม อืม ถูกต้อง
เอ ไอ มันสามารถที่จะ
อืม
ไปถึงขั้นที่ว่าสามารถเตือนได้ว่าเอ๊ะคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่ปกติ
ได้เลย
ได้เลย
คือไอ้ facial recognition ก็ดีไอ้
ใช่ ครับ
การจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ช่วยได้
ใช่
ซึ่งตรงเนี้ยเข้ารูปเข้ารอยอย่าง
คือ อยู่ในช่วงการพัฒนาซึ่งต้องบอกว่าเรา
อืม
test ระบบไปแล้วแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คิดว่าเวลาที่เหลือเนี่ยน่าจะเพียงพอเรามีทีม
อ๋อ อืม
ไอ โอ ที ที่ช่วยเหลือในการเข้ามาดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วเราก็ใช้
อืม
บริษัทชั้นนำที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ครับเข้ามาช่วยในการ test ระบบ
ถูกต้อง
แล้วระบบนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเริ่ม test ประมาณเดือนหก
อืมเดี๋ยวปีหน้าอืม
ปีหน้าแล้วผมมีเวลาประมาณหกเดือนในการที่จะ commissioning ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ครับ อืม อืม เดี๋ยวนี้ถึงขั้นที่ว่าถึงแม้เราใส่หน้ากากกันโควิดเนี่ยก็จับได้นะ
จับได้แล้ว จับได้ใช่ครับ
เทคโนโลยีนี้ไปถึงนั้นแล้วนะครับอืมเยี่ยมเลย
ใช่ใช่ครับ
นกกลับมายังสัตว์ธรรมชาติกลับมายัง
โอ้กลับมาเยอะมากเลยครับใช่ครับก็คือตอนนี้เราแบบใครมาเดินในป่าก็ถ่ายรูปนกเลยมาส่งมาแชร์กันซึ่งซึ่งมันเลยนำให้จริงๆว่าขอเล่า
เออ อืม อ๋ออืม อืม
นิดนึงครับอาจจะเป็น ไม่เชิง spoil แต่ว่า
ครับอืม
ไอเดียหนึ่งของเราในอนาคตก็คือว่าคนที่มาเที่ยวป่าเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง
อืม อืม
แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย จะมี list ของนก
อืม
หรือสัตว์ต่างๆที่น่าจะอยู่ใน Forestias
อ่าฮะ
แล้วคนคนนั้นสามารถที่จะถ้าเจอเนี่ย
ครับ
ถ่ายรูปเขาพอมัน detect ปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่านกชนิดอะไร
อ๋อประวัติชื่ออะไรไป
แหล่งกำเนิดที่ไหนมีเรื่องราวยังไงแล้วเก็บมาเป็น collection ให้กับคนคนนั้น
ว้าวเยี่ยมเลยโอ
อ่าครับแล้วทำได้ในถึงขั้นที่ว่า
้
งูเนี่ยเป็นงูมีพิษหรืองูไม่มีพิษ
อืม โอ้พอเราถ่ายปั๊บมันจะขึ้นเลยนะ
อ่าครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็ถ้าเราสะสมครบ
อืม อืม
ไปแลก ขนมของขวัญ
<laughs> เออ
ที่ retail ของเราได้ครับก็ก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่เราพัฒนาอยู่ครับ
เออ ซึ่งเทคโนโลยีทำได้แล้ว
มีทำได้แล้วครับ
เออสุดยอดเรารู้เลยว่างูเนี่ยเป็นพันธุ์อะไร
ใช่ ครับ ใช่
เออก็มีมากน้อยแค่ไหนอยู่ในประเทศไหน
ใช่ครับ
มีนิสัยยังไงดุไหมเป็นพิษไหมนี่นะ
ใช่ฉะนั้นในอนาคตเราจะมีคล้ายๆกับว่า
โอ้
ถ้าเราแค่นึกภาพว่าเด็กๆอะครับ
อืม
มาเที่ยวป่าของเราทุกคนก็ถือแอปพลิเคชันกันแล้วก็เดินเล่นกันไป
อืม อืม
ได้ออกกำลังกายด้วยได้อยู่กับธรรมชาติด้วยแล้วก็ได้หาสัตว์ต่างๆที่ที่เขารู้สึก
เออ
ว่าเอ๊ะมันน่าสนใจเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่ามันได้ทั้งประโยชน์ความรู้และสุขภาพที่ดีและสนุกด้วยแล้วกลับมาเรื่องเดิมความสุขของคนที่มาเที่ยว
เยี่ยมเลย ความสุขความรู้
ครับ
ความเข้าใจในธรรมชาติ
ใช่ ใช่
แล้วจะคงจะไม่ใช่เฉพาะนกหรืองูแหละผมว่าต้นไม้ก็ได้นะ
ต้นไม้ได้ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ใบดอกไม้ดอกไม้ที่ถ่ายเข้าไปก็จะบอกเลยว่านี่ดอกอะไร
แต่ต้นไม้เนี่ยตอนนี้ดอกไม้ทำได้ครับแต่ว่าต้นไม้เนี่ยด้วยความที่
อืม ใบมัน
ใบมันยังค่อนข้าง
อืม
identify ยากฉะนั้นเราก็เลยจะช่วยในการที่มี
อืม
คิว อาร์ code พิเศษขึ้นมาสำหรับการ detect ไป
ใช่ ใช่
แต่ยังอยู่ในช่วงพัฒนาครับยังมีเวลาครับเลยคิดว่าเดี๋ยว ช่วงนั้นเนี่ยต้องให้คุณสุชัยมาลองเล่นดูครับ <laughs> ครับครับ
น้อยสนุกมากแล้วผมจินตนาการได้เลยว่า มันจะ สนุกแล้วก็มีความรู้
ครับ
แล้วก็ทำให้เป็นกิจกรรมครอบครัว
ใช่ครับ
ที่จะมาบอกว่าอามานั่งตรงนี้แล้วก็มาดูซิว่าบริเวณนี้มีสัตว์อะไรธรรมชาติมีอะไร
ครับ
มีดอกไม้อะไร แล้วก็ บทสนทนาระหว่างผู้ปกครองกับเด็ก
ครับ
หรือเด็กกันเองเนี่ยนะ
ใช่
มันจะเป็นเรื่องของการใฝ่หาความรู้ความเข้าใจ
แล้วเป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่าเราเนี่ยเจอ
สำคัญมาก
pain point จริงๆของครอบครัวว่า บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับลูก
ถูกต้อง
คุณปู่คุณย่าก็ไม่รู้จะคุยกันกับลูก
ใช่
ถ้าเกิดเรามีบทบทสนทนาที่เชื่อมต่อกันเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของสัตว์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันเกิด
อืม ใช่ ใช่ อืม
คุณภาพของการสนทนา
ถูกต้อง อืม
quality time สำคัญมากๆเลยระหว่างครอบครัวนั่นนั่นคือจึงต้องเรียนว่า
ครับ อืม
เหตุผลนั่นแหละคือเหตุผลหลักว่าทำไมองค์ประกอบต่างๆที่คุณสุทธิชัยเห็นนะครับมันจะถูกร้อยเรียงเพื่อให้เกิด
อืม
ความสัมพันธ์ของครอบครัวที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนั่นก็คือนำไปสู่ความสุขเพราะว่าจุดประสงค์สำคัญของ
อืม ถูกต้อง
Forestias ก็คือสร้างเมืองให้คนอยู่และมีความสุข
ครับ
ฉะนั้นกิจกรรมที่จะมีการคิดต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับก็จะตอบโจทย์นี้แหละเพราะว่าทีมงานทุกคนเนี่ยก็จะถูกว่า
อืม
ทำอะไรก็ได้ให้คนที่มาใช้
ครับ
มีความสุขและมีความสุขไม่ใช่ที่มีความสุขมีความสุขคนเดียวก็ได้แต่มีความสุขทั้งครอบครัวเนี่ยดีกว่า
ถูกต้อง ครอบครัวอบอุ่น
ใช่ครับ
ครอบครัวมีกิจกรรมร่วม
ครับ
ครอบครัวแต่ละเจเนอเรชันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้
ใช่ครับ
เด็กรุ่นใหม่ก็จะมีข้อมูลความรู้บางด้านแต่ว่า คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเล่าได้ว่า
ครับ
เนี่ยเห็นทากไหมเนี่ยใช่ไหมเห็นไส้เดือนไหม
อืมใช่ครับ ครับ
นี่นะไส้เดือนก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ได้นะผมว่าเนี่ยคือบทสนทนาที่มีคุณค่ามาก
อ่าครับ ครับ แล้วมันจะถูกเติมเต็มด้วยพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
อ่าซึ่งอยู่ในนี้ด้วย
ในอนาคต ครับซึ่งซึ่งคือที่นี่ซึ่งตอนนี้เราได้มีการวางคอนเซปต์
อืม อืม
ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า
ครับ
จุดประสงค์ของการมีพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อยากจะให้คนที่มาเนี่ย
อืมอืม
ได้สัมผัสและเรียนรู้อะไรจุด take away ของเขาในการออกมาคืออะไร
อืม ครับ
แล้ววันนี้เราไม่ได้มองแค่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของเราคือแค่อาคารตัวนี้
อืม
แต่ป่าทั้งป่าของเราเนี่ยแหละ กับพิพิธภัณฑ์นี้จะเป็นส่วนเดียวกันและให้ความรู้ให้ความสนุกสนานได้ด้วยกัน
ไปอยู่ส่วนเดียวกัน ครับแล้วผมกำลังรอโรงหนังแล้วก็โรงละครนะ
อ่าครับ ครับ
ซึ่งก็อยู่ในแผนนะ <laughs> สภากาแฟด้วยครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วสภากาแฟของคุณสุชัยด้วยครับ ครับครับ
สภากาแฟเนี่ยผมวาดภาพไว้เลยว่าเป็นที่ที่มานั่งคุยกันอ่านหนังสือแลกเปลี่ยนใครมี
ครับ
ข้อไปเจออะไรอ่านหนังสือดีๆเพลงดีๆหนังดีๆมาตั้งวงคุยกัน
ครับครับ
กินกาแฟไปคุยกันอย่างเงี้ยก็
ใช่ มีผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์มาเล่าให้เด็กๆวัยหนุ่มฟังครับ
ถูกต้องถูกต้องมาแลกเปลี่ยนกันโอ้ยตั้งแต่เรื่อง อวกาศไปจนถึงเรื่อง
ครับ
ที่เกิดขึ้นรอบตัวและอะไรที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยก็มาตั้งบทสนทนากันว่าไอ้อย่างนี้มันเป็นยังไงมายังไง
ครับ ครับ
การที่เราจะอ่านเฉพาะในโซเชียลมีเดีย
ครับ
แล้วก็เชื่อดราม่าวันต่อวันเนี่ย
อืม
ก็ตั้งวงแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็อาจจะมาแลกเปลี่ยนมาเรื่องนี้นะมันต้องระวังตรงนี้นะเด็กก็จะเล่าว่าเนี่ยพอไปดูเห็นแล้วก็รู้สึกมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่าเราก็จะได้แลกเปลี่ยน
ครับ อืม ใช่ครับ ครับ
ถูกตรงว่าตรงเนี้ยไอ้
สำคัญมากๆเลยครับแล้วมีประโยชน์มากๆและที่สำคัญมัน
ไอ้ conversation เนี่ย ใช่เลย
มันตอบโจทย์ก็คือว่าทั้งผู้เล่าและผู้ฟังก็มีความสุขทั้งคู่
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็เราได้ข้อมูลที่เป็นจริงด้วยครับตรวจสอบกันได้ด้วยว่าเป็นยังไง
ครับ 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 ครับ
ดีมากเลยครับเนี่ยผมกลับมา Forestias วันนี้ก็เพื่อจะมาขอให้คุณเดียมาอัปเดตล่าสุดและนี่ก็เห็นชัดเจนสองปีที่ผ่านมาทุกอย่างเร่งให้เป็นไปตามตารางเดิมแล้วก็อะไรหลายอย่างที่ดีกว่าที่คาดเอาไว้ต้นไม้เป็นต้นธรรมชาติเป็นต้นและสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเช่นฝนที่ลงมาหนักก็ช่วยทำให้โครงการนี้ได้ทดสอบระบบของตัวเองปรับปรุงแก้ไขให้มันได้ระดับมาตรฐานโลกจริงๆครับขอบคุณมากครับคุณเดียครับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
Suthichai Podcast